Bangkok gossip กระซิบ
โอ้โหตู้เย็น
ลง
ไม่ใช่ มันต้องเป็นฝันมีมของธี่หยดภาคที่ผ่านมา สวัสดีครับโบทาราครับ
มาวินค่ะ
กับรายการ Bangkok Gossip gossip กระซิบ
เมื่อวานสนุกและกับธี่หยดวันนี้เรามาต่อกันค่ะกับนักแสดงธี่หยด3ภาคนี้จะมีมีมอะไรหรือเปล่าไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่า
ไปดีกว่าฮะ
กระแสดีฟีเวอร์จนต้องมีภาค 3 เราขอตบมือให้กับเหล่านักแสดงที่ร่วมกันสร้างความสยองมาทั้งสองภาค เธอดี เธอมาก
ธี่หยดมาถึงภาคที่ 3 แล้ว ภาคนี้คุณเป็นยังไงบ้างกดดันไหม
กดดันมาก เพราะว่าภาค 1 กับภาค 2 คือประสบความสำเร็จมาก ภาคที่ 3 เนี่ยเราทุกคนคือตั้งใจทำมาก
พี่ยักษ์เนี่ยสองภาคเนี่ยเขาแบบถอดเสื้อตลอดเลยภาคนี้เราจะได้เห็นพี่ย่าเนี่ยถอดเสื้อเปล่า
เราไปถอดกางเกงเลยดีกว่า
นี่พูดถึงกิมมิกนี้ที่ล้วงๆเนี่ยเขาล้วงอะไรออกมา
เห็ดเข็มทองเห็ดเข็มทอง
เมื่อกี้ก็ล้วงมาเหมือนกัน
ล้วงอะไรครับ
ตู้เย็นเก้าอี้
อะไรวะ
สมมติว่าถ้าเกิดคุณสามารถนำใครก็ได้ที่คุณชื่นชอบมาเล่นอยู่ในจักรวาลธี่หยดคุณอยากจะเอาใครมาเล่นด้วย
ไมเคิลเฟลป์ส
ชอบเลยเอ้านักฟุตบอล
นักว่ายน้ำเราเป็นนักกีฬาว่ายน้ำมาก่อนไงเขาเป็นไอดอลเลย
ถ้าเกิดเขาเข้ามาเนี่ยในบ้านคุณจะให้เขาชื่อว่าอะไรโดยยาว
เยี่ยน
แยมยอดยี่
เยี่ยนภาคนี้ถ้าเกิดได้มีอาวุธ คุณเฟรนอยากใช้อาวุธอะไร
ตะเกียบเราเป็นลูกคนจีนไงเราใช้ตะเกียบในการต่อสู้เฮ้ย จิ้มตาบอดเลยอย่างนี้เลย
สวัสดีครับ คุณมิม บอกเลยว่าเป็นมีมกับการที่เห็ดเข็มทองติดฟันแต่พูดถึงความสำเร็จหน่อย
ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่สนับสนุนหนังไทยให้ไปอีกขั้นหนึ่ง
สมมติว่าถ้าเกิดได้กลับมาเล่นหนังผีอีกรอบหนึ่งคุณอยากจะเล่นหนังผีแนวไหนคะน้องมิม
หนูอะอยากลองเป็นแวมไพร์ค่ะ
โอ้ยงั้นอนุญาตให้ดูดเลือดเลยค่ะ ดูเลยค่ะดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเป็นผู้หญิงล่ะ ไม่เอาเข้าตัวเลยนะ ให้ดูกำแพงเฉยเลย เป็นแวมไพร์ทำไมล่ะฮะ
มันมีเขี้ยว
อยากเห็นลุคเต้งบอกว่ามีเขี้ยว ฉันจะดูดเลือดเธอ
ฝากนิดนึงดีกว่ากับธี่หยด
อย่างที่ทุกคนรู้ธี่หยดเนี่ยก็จะมีภาค 3 แล้วค่ะ รอลุ้นนะคะว่าแย้มเนี่ยจะได้กลับมาไหม แล้วก็ยังไงนะคะ ก็ฝากจักรวาลธี่หยดไว้ด้วยนะคะ
Bangkok gossip กระซิบ Bangkok gossip กระซิบ
เปิดตัวธี่หยด 3 นักแสดงจากธี่หยด 2 และนักแสดงช่อง 3 ที่มาให้กำลังใจกันถึงที่ฮุเลฮูเลฮูเลฮ่าฮ่า
ธี่หยด2เนี่ยคือตาตึงมากหล่อมาก
สวยอีพีโซถอยหลังใส่พี่เขาเลย
เฮ้ยนี่คือผมสวดได้อิติปิโส
เอ็มสตูดิโอเขาร่วมกับช่อง 3 มาเปิดโปรเจกต์ใหม่ๆ ถ้าเกิดในอนาคตน้องแฟรงค์เนี่ยมีโอกาสจะได้เข้าไปเล่นคุณอยากเล่นภาพยนตร์แนวไหนคะ
อยากลองเล่นบทใหม่ๆ ดูบ้าง บทบู๊หรือว่าบทแบบใช้ปืนยิง เพราะว่าธี่หยด2เนี่ยคือไม่ได้ยิงปืนเลยนะ ผมถือปืนหนักมากพี่ ผมถือปืนหนักมากพี่
แต่ไม่ได้ยิง Congratulations
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่วันนี้ค่ะเรามาพบกับเจ้าสาวเนาะว่าที่ออกกับคุณเมนิสาชนนะครับ ถ้าเกิดคุณได้เข้ามาอยู่ในจักรวาลของธี่หยด คุณอยากจะแสดงเป็นอะไรในธี่หยด
อย่าเป็นผีตลกผีติดตลก
กูต้องหัวเราะได้สิเพราะมันจะต้องเป็นมีม1 2 3พี่หวายอยากรับบทเป็นใครในเครือจักรวาลของธี่หยด
เป็นครอบครัวตัวยอยุ้ยใช่ไหมยุ้ย
ยอยักษ์คุณอยากจะใช้ชื่ออะไร
ยี่หว่า
มันได้เลยตระกูลนี้ตระกูลยอ
Born to be มากๆฉันอยากรู้แล้วว่าถ้าเขายอยักษ์เธอจะยออะไร
เฮ้ยไม่ได้แล้ว
สมมติว่าถ้าเกิดเขาอยากมีโปรเจกต์เรื่องใหม่ๆ คุณอยากจะแสดงเป็นอะไร
เป็นอะไรก็ได้หนู
ใช่อะไรก็ได้ค่ะ เมนิสาชนนะคะยี่หว่า
ปีอาการ
โบทารา
ทาราค่ะ
เสนอยื่นคำการก็ถึง
Bangkok Gossip กระซิบ